สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เจเจตรินโพสต์ถึงลูกแอบใจหายเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะครับสำหรับครอบครัวของนักร้องหนุ่มเจเจตรินและภรรยาสาวสวยอย่างปิ่น เก็จมณีเพราะเป็นครอบครัวใหญ่ที่น่ารักและอบอุ่นมากแถมลูกชายทั้งสามอย่างเจ้านายเจ้าขุนเจ้าสมุทรก็เติบโตมาอย่างดีแถมลูกชายคนโตและคนรองอย่างเจ้านายเจ้าขุนก็เดินตามรอยคุณพ่อเจด้วยเพราะมีซิงเกิลเพลงเป็นของตัวเองซึ่งต้องบอกเลยว่ากระแสตอบรับนั้นดีสุดๆเลยล่ะครับและล่าสุดก็ทำเอาคุณพ่อแอบใจหายหลังลูกๆโตมาจนถึงจุดที่คุณพ่อต้องมายืนส่งลูกๆตอนจะขับรถออกไปเที่ยวข้างนอกงานนี้คุณพ่อก็อวยพรเลยว่าโอเค have fun นะครับผม have fun ขับรถดีๆนะพร้อมเสียงถอนหายใจดังอย่างใจหายพร้อมแคปชั่นว่าชีวิตเดินทางมาถึงส่งลูกๆขึ้นรถขับไปเที่ยวกันเองล่ะครับพอสบายตัวละไทยสเก็ตต่อ แฮชแท็ก เจ เจตรินท่ามกลางพี่น้องคนบันเทิงและชาวเน็ตที่เข้ามาคอมเมนต์เลยว่าพ่อไม่ต้องตามค่ะ bye พ่อฮ่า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 อีกท่านบอกว่าสบายละครับลูกโตละอีกท่านบอกว่ามาหาแม่อีกท่านบอกว่าเหมือนเห็นอนาคตตัวเองเลยอีกท่านบอกว่าอือมาหาป้าไหมอีกท่านบอกว่าเวลาผ่านไปเร็วจังเลยค่ะยังจำภาพคุณเจเต้นฝากเลี้ยงในมิวสิกวิดีโออยู่เลยอีกท่านบอกว่าน้องๆมาหัวหินหรือเปล่านะอีกท่านบอกว่า let's go อีกท่านบอกว่าพี่เจเป็นคุณพ่อที่น่ารักมากๆอีกท่านบอกว่าพ่อเล่นสบายเลยอีกท่านบอกว่าครอบครัวนี้น่ารักจังเลยค่ะอีกท่านบอกว่าสีกางเกงฮ่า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 อีกท่านบอกว่าขับพาพ่อกับแม่เที่ยวได้แล้วอีกท่านบอกว่าคุณพ่อยังหนุ่มอยู่เลยค่ะเป็นต้นเรียกว่าเผลอแป๊บเดียวก็โตเป็นหนุ่มกันหมดแล้วล่ะครับเดี๋ยวนี้คุณพ่อไม่ต้องคอยไปรับไปส่งแล้วเพราะไม่ว่าจะไปทำงานหรือไปเที่ยวก็ไปด้วยตัวเองแล้วครับคุณพ่อคุณแม่นั้นพักผ่อนได้ตามสบายและให้ลูกพาไปเที่ยวได้แล้วล่ะครับท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ